สวัสดีค่ะสำหรับบทที่ 6 นะคะก็จะเป็นเรื่องการป้องกันการทุจริตนะคะเรามาดูกันว่าการทุจริตนั้นเกิดจากอะไรบ้างนะคะปัญหาของการทุจริตนะคะก็คือเกิดจากการทุจริตในหน่วยงานของรัฐบาลนะคะซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อมีปัจจัยที่เกิดจากแรงจูงใจส่วนบุคคลของบุคลากรนะคะซึ่งผู้กระทำผิดนั้นนะมักจะมีข้ออ้างในการกระทำผิดนั้นว่าเป็นเรื่องที่มีการทำกันเป็นประจำอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วหรือไม่ก็ทราบว่าเป็นความผิดแต่ก็ยังละเลยอยู่นะคะซึ่งรวมทั้งลักษณะของการทุจริตในปัจจุบันนั้นนะมักจะเป็นความร่วมมือของหลายฝ่ายด้วยกันและแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีลักษณะของการทุจริตที่เกิดจากการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมนะคะหรือผลประโยชน์ทับซ้อนนั่นเองนะคะซึ่งเป็นการที่ผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมีผลประโยชน์ส่วนตัวจนมีผลต่อการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งของตนนะคะก็ส่งผลให้บุคคลเนี่ยที่ตัดสินใจหรือใช้ดุลพินิจในทางที่ไม่ถูกต้องเที่ยงธรรมนะคะเนื่องจากยึดผลประโยชน์ส่วนตนเป็นหลักแล้วเนี่ยจนเกิดผลประโยชน์ต่อส่วนรวมและประเทศชาติค่ะ สำหรับการทุจริตนะคะเกิดจากอะไรบ้างนะคะซึ่งองค์ประกอบและปัจจัยที่นำไปสู่การทุจริตก็จะประกอบไปด้วย แรงกดดันหรือแรงจูงใจนะคะหรือโอกาสนะคะซึ่งทำให้เกิดช่องโหว่ของระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการควบคุมกำกับและการควบคุมภายในขององค์กรที่มีจุดอ่อนนะคะรวมทั้งการหาเหตุผลมาสนับสนุนการกระทำนะคะดังกล่าวนะคะซึ่งทั้งในภาพที่ปรากฏตรงนี้เป็นภาพทฤษฎีสามเหลี่ยมการทุจริตนะคะซึ่งก็มาจากปัจจัยที่นำไปสู่การทุจริตนะคะซึ่งปัจจัยการนำไปสู่การทุจริตก็มี3ปัจจัยด้วยกันนะคะ3ปัจจัยนี้ นะคะ ปัจจัยที่นำไปสู่การทุจริตก็มี3ปัจจัยด้วยกันนะคะก็ข้อที่1ก็จะมีความกดดันหรือแรงจูงใจนะคะซึ่งผู้ที่ทุจริตเนี่ยมีความกดดันหรือมีแรงจูงใจให้กระทำการทุจริตซึ่งอาจเกิดจากการทุจริตการกดดันจากการปฏิบัติงานนะคะหรือการกดดันจากแรงจูงใจส่วนตัวแล้วก็อาจจะเกิดจากแรงจูงใจในเรื่องของ การปฏิบัติหน้าที่เป็นต้นนะคะ นี้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยก็ได้ กำหนดรูปแบบของการทุจริตนะคะซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น3ลักษณะด้วยกันนะคะรูปแบบที่1นะคะก็จะเป็น ลักษณะของการแบ่งตามผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะและแบ่งตามกระบวนการแบ่งตามลักษณะรูปธรรมนะคะมาดูแบบที่1กันนะคะซึ่งเป็นการแบ่งตามผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะเป็นรูปแบบนะคะของการทุจริตในเรื่องของอำนาจนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอำนาจและความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์นะคะระหว่างผู้ให้การอุปถัมภ์และผู้ถูกอุปถัมภ์นั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีในลักษณะของ การทุจริตโดยข้าราชการและการทุจริตโดยนักการเมืองนะคะซึ่งการทุจริตโดยข้าราชการเนี่ยมักกระทำการที่มีการใช้หน่วยงานราชการเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ของการปฏิบัติงานนะคะของหน่วยงานนั้นๆนะคะมากกว่าส่วนรวมของสังคมหรือประเทศนั่นเองนะคะซึ่งโดยการทุจริตของข้าราชการก็จะแบ่งออกเป็นการคอร์รัปชันตามน้ำและคอร์รัปชันทวนน้ำนะคะซึ่งคอร์รัปชันตามน้ำเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเรียกรับสินบนนะคะเรียกรับสินบนเพิ่มขึ้นจากเดิมแต่ถ้าเป็นในลักษณะของการคอร์รัปชันทวนน้ำเนี่ยจะเป็นการเรียกเก็บนะคะเรียกเก็บ เพิ่มจากกรณีที่นะคะ เป็นบางกรณีนะคะเรียกเก็บเพิ่มจากหน่วยงานของรัฐโดยที่รัฐไม่ได้กำหนดภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ สำหรับการทุจริตโดยนักการเมืองเนี่ยจะเป็นการทุจริตนะคะที่ หน่วยงานของทางราชการเนี่ยโดยเฉพาะบรรดานักการเมืองนะคะเพื่อมุ่งแสวงหาผลประโยชน์นะคะมากกว่า ประโยชน์ส่วนรวมของสังคมนะคะ สำหรับการทุจริตประเภทที่2นะคะก็คือเป็นการแบ่งตามกระบวนการนะคะซึ่งมีทั้งหมด2ประเภทด้วยกันนะคะซึ่งก็เกิดจาก การใช้อำนาจในการกำหนดกติกาพื้นฐานนะคะนั่นก็หมายความว่าเช่นการออกกฎหมายและกฎระเบียบต่างๆนะคะเพื่ออำนวยผลประโยชน์ให้กับ กลุ่มธุรกิจของตนหรือพวกพ้องของตนนั่นเองนะคะสำหรับเกิดจากอำนาจหน้าที่ที่ใช้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์และ เกิดจากกฎและระเบียบที่ดำรงอยู่นะคะซึ่งก็มักจะ เกิดจากความไม่ชัดเจนของกฎหมายนั่นเองนะคะมาดูรูปแบบที่3กันนะคะรูปแบบที่3เนี่ยจะเป็นในลักษณะ แบ่งตามลักษณะรูปธรรมนะคะซึ่งจะมีทั้งหมด4รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่1นะคะก็จะเป็นรูปแบบของการคอร์รัปชันแบบจัดซื้อจัดจ้างนะคะเช่นการจัดซื้อจัดจ้างใน สิ่งของในหน่วยงานนะคะโดยมีการคิดราคาเพิ่มหรือลดคุณสมบัติของสินค้านะคะแล้วก็กำหนดราคาซื้อไว้ไม่เท่าเดิมนั่นเองนะคะสำหรับรูปแบบที่2จะเป็นการคอร์รัปชันนะคะ การให้สัมปทานและสิทธิพิเศษนะคะให้ในกรณีที่เป็นการให้เอกชนรายใดรายหนึ่งเนี่ยเข้ามามีสิทธิในการจัดทำสัมปทานเป็นกรณีพิเศษค่ะและการคอร์รัปชันจากการขายสาธารณสมบัตินะคะเช่นการขายกิจการของรัฐวิสาหกิจหรือการยกที่ดินการ ยกที่ดินให้ครอบครองให้ต่างชาติครอบครองนั่นเองและ ลักษณะสุดท้ายนะคะคือเป็นการคอร์รัปชันจากการกำกับดูแลนะคะก็อย่างเช่นก็คือการกำกับดูแลในหน่วยงานและทำการทุจริตต่างๆเป็นต้นนะคะ สำหรับปัญหาของการทุจริตนะคะคอร์รัปชันในระบบราชการเนี่ยนะคะก็ได้กำหนดเอาไว้นะคะก็สามารถ แยกแบ่งเป็น แต่ละด้านได้นะคะก็จะมีด้านของ เศรษฐกิจและการครองชีพนะคะก็เป็น ได้แก่ราษฎรบางคนเนี่ยมีการซื้อความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐรายได้ไม่เพียงพอหรือเมื่อเทียบกับรายจ่ายแล้วเนี่ยก็คือง่ายๆว่าเจ้าหน้าที่มีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั่นเองทำให้ต้องมานะคะอาศัยราษฎรนะคะมา วิ่งเต้นจากราษฎรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นด้านระบบบริหารราชการก็ได้แก่ผู้บังคับบัญชานะคะ บกพร่องไม่กำกับดูแลให้เป็นไปตามระเบียบวินัยนะคะทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันและขาดดุลพินิจแห่งอำนาจในการบริหารราชการส่วนกลางนั่นเองค่ะสำหรับด้านที่3นะคะก็เป็นด้าน สังคมวัฒนธรรมและศีลธรรมนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยขาดธรรมะประจำใจนะคะเจ้าหน้าที่ของรัฐชั้นผู้ใหญ่ ทุจริตคอร์รัปชันแล้วไม่ถูกดำเนินคดีนะคะซึ่งก็เป็นตัวอย่างทำให้ชั้นผู้น้อยเนี่ยปฏิบัติตามซึ่งสังคมไทยเนี่ยนะคะก็มีการเน้นวัตถุนิยมมากกว่าศีลธรรมอันดีงามนะคะรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทางด้านอุปโภคและบริโภคนะคะทำให้ต้องดิ้นรนแล้วก็หาวิธีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นค่ะ และสำหรับด้านกฎหมายนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ การลงโทษทางวินัยนะคะที่มีความซึ่งการลงโทษทางวินัยเนี่ยที่มีความยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยต้องการทั้งพยานหลักฐานต่างๆนะคะแล้วประกอบกับ ขั้นตอนของ การสอบสวนเนี่ยมีมากมายทำให้การเกิดการทุจริตได้ง่ายเพราะว่าคดีที่ มีการสอบสวนมากความเนี่ยนะคะทำให้ถูกมองข้ามแล้วก็คดีไม่คืบหน้าด้วยนะคะ ค่ะสำหรับนะคะความเป็นมาเป็นไปของปัญหาการทุจริตนะคะก็ ประกอบไปด้วยหลายๆด้านด้วยกันนะคะขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาต่อในคลิปถัดไปนะคะในเรื่องของนโยบายการต่อต้านการทุจริตค่ะ